ปล่อยไว้ก่อนไหม <chuckles> แค่นี้เจนนี่ก็เจนนี่ว่าเจนนี่ก็เจออะไรมาเยอะพอสมควรแล้วอะค่ะ
อย่างเรากับท็อปเองก็คือค่อนข้างสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะก็เป็นเพื่อนกัน
เรากลัวไหมคะว่าข่าวนี้จะไปกระทบความสัมพันธ์กับครอบครัวเขา
<chuckles> ก็มันไม่ได้คิดอะไรอะค่ะก็เป็นเพื่อนกันน่ะค่ะ
ไปออกกำลังกายด้วยกัน
ไม่เคยออกกำลังกายด้วยกันค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยู่สถานที่เดียวกัน คุยค่ะ
เขาซีเรียสหรือเขาเป็นห่วง
เขาว่าไงบ้าง
ก็ขำมากกว่าอืม
เจนนี่ อ๋อเหรอ
คือต่างคนต่างก็เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เจนนี่ว่ามันค่ะ
ซีเรียสไหมคะพี่เจนนี่
ไม่อะค่ะ เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมานี่ว่าเจออะไรที่มันซีเรียสกว่านี้เยอะอะค่ะ ภาพอะไรเอ่ย
ที่เป็นแบบเขามาเปรียบเทียบกัน
ที่เขามาจับเปรียบ
แบบทีบ
ว่าอยู่ที่เดียวกันบ้างเวลา
เทียบกัน
อ๋อ
เดียวกันคอมเมนต์คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ก็อย่าคิดมากสิ คะเออ
อา
มันไม่ได้มีอะไรจริงๆ
จะไปพักผ่อนอเมริกาอีกรอบ
อือฮึ ใช่
ไปเมื่อไหร่
ไปเมื่อไหร่เนี่ย
ก็เร็วๆเนี้ยค่ะ
เหมือนเพิ่งกลับมาคนก็บอกเออไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไป
อืม พักผ่อน ก็ไปพักแป๊บหนึ่งไปเอาเอเนอร์จีอะค่ะอืม
อืม ครั้งนี้เจสันเตรียมทริปไว้หรือเปล่าว่าจะพาเราไปไหน
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเขากลับมาด้วย
เออ
วางแผนอะไรยังไงไว้บ้างคะ
อะไรนะคะ
จะไปพักผ่อนอย่างเดียวหรือว่าไป
วางแผน
อันนี้ต้องถามเจสันเองค่ะ
ด้วย
อืม
เขาบอกว่าไปถึงคือเตรียมตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อา
ก็คิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็คือจริงๆอันเนี้ยคราวที่แล้วคืออยากพักยาวๆมากกว่าค่ะ แล้วก็ด้วยที่กลับมาก็คือหงส์เปิดตัวก็เลยกลับมา แต่ครั้งนี้ก็คือก่อนที่จะเปิดละครเรื่องใหม่ก็ขอโอกาสไปพักอีก